ไม่ใช่แค่ Wi-Fi ที่ทำให้คุณไปถึงฝั่งฝัน ปัจจัย4ที่สำคัญเอาละครับ วันนี้เราอยู่กับคลาสเรียน by ครูเจ ต่อไปนี้อย่าเรียกผมว่า Fearise ครับ ให้เรียกผมว่าครูพี่เจ วันนี้ครูพี่เจจะมาสอนเรื่องปัจจัย4 1นะครับ อาหาร โอ้โห ไม่มีใครบนโลกนี้อดอาหารหรอกครับ อดนี่ตายนะ ตายได้เลยต่อนะครับที่พักอาศัย อันนี้ไม่มีไม่ตายครับ แต่อาจจะได้ไปอยู่กับโซโลห้องแทน จะได้ไปนอนกับหมา3เครื่องนุ่งห่ม อันนี้ไม่มีอาจจะหนาว แล้วก็ไม่มีอาจจะเป็นโรคจิต4นะครับยารักษา อันนี้ผมบอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่านอกจากอาหารเนี่ยยารักษาก็เป็นสิ่งสำคัญ ไม่มีนี่เจ็บป่วยนะฮะ ตายได้เหมือนกัน แต่ยุคสมัยก็เปลี่ยนผ่านไปนะครับ ผมขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักปัจจัยที่5 Lemonshop บริการเติม Robux ที่ดีที่สุดในประเทศไทย พร้อมกด game pass rate 6 5 <laughs> มันเอากูแล้ว มันเอากูแล้ว วิดีโอนี้นะครับถูกผลิตช่วงเวลาที่ผมคออักเสบนะครับ ตอนนี้หายดีขึ้นเยอะแล้วล่าสุดไอไปเรื่อยเลย เพราะงั้นเสียงในคลิปอาจจะมีแหบบ้างเป็นบางครั้งถ้าใครไม่ชอบใจผมก็ขออภัยไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนะครับเป็นช่วงกลางเกม ผมเพิ่งกดอัดเพราะผมก็ไม่คิดว่าผู้เล่นในทีมผมมันจะหลุดโลกขนาดนี้ คือช่วงนี้ผมป่วยมรสุมชีวิตอย่างเยอะแล้วกูมาเล่นเกมกูเจออะไรรู้ไหมเจไม่ได้เก่งหรอกมัน win streak เยอะเพราะมันใช้อีก account หนึ่งก็ไม่รู้ว่า win streak ผมที่มันเป็นไฟนั้นมันไปเผาหมอยมันหรือเปล่าอะไรที่แม่งปั่นกูทั้งเกมเลย ต้นเกมก็คือไม่ช่วยกันเลยนะครับ อยากให้ผมแพ้แล้ว win streak หายพอกลางเกมมาก็รอนะครับว่าผมเนี่ยฟาร์ม win streak มา กูไปทำอะไร <laughs> มึงว่ากูยังไม่ทำอะไรเลยเล่นเฉยๆนี่ฉันรู้อยู่แล้วว่าเจจะตายอ่ะโคตรเสียเวลาเลยอ่ะโอ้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 มุสลิมคิดไอ้นี่ racist ด้วยอ่ะโอ้โหนิสัยไม่ดีเลยต้นเกมมาว่าผมเป็น streak farmer ไม่พอนะครับมันอิจฉาผมนึกว่าเขาพูดเล่นนะตอนต้นเกมมันมีเยอะเลย Intelligent not late go to stop reading อะไรเนี่ยไล่ไปเรียนเฉยเสือเหี้ยชีวิตเขาวะโอ้โหนั่นนะครับท่านผู้ชมเล่น Roblox ด้วยกันอยู่ดีๆไล่เขาไปเรียนเฉยเลยมึงเป็นใครวะมันผมจะลืมบอกไปนะครับว่าเกมนี้เป็นแมตช์ 3-3 ทำให้เรามีเพื่อนร่วมทีมอีกคนหนึ่งนะครับอีกคนนึงเนี่ยชื่อเดนนิสเดนนิสค่อนข้างน่าสงสารนะครับโดนด่าอย่างเดียวเลยเจ add ผมหน่อย
ปากไปเนเน็ตกูกระทืบมึงแน่
โอ้เดนิสเอ้ยโหเศร้าเลยอ่ะเดนิสไม่มีใครอยากจะ add มึงหรอกเจ1-1กันกูจะลบ win streak มึงเองโอ้โหกู 2,000 damage มึงยังกล้าบอกอีกเหรอว่ากู pro หรือกูปั๊มมึงมานี่ไอสัตว์เรามาดูกันนะไอสัตว์ว่ามึงจะได้เป็นคอนเทนต์ในช่องกูหรือเปล่าผมเลือกกันโดนัทพิษแล้วกันแบบนี้ตกยากนะครับผมได้เปรียบ เพื่อเดนิสนะก็มาดูกันการนี้ก็ดีครับแต่ว่าถ้ายังไม่มีหนามในปัญญาอ่อนเราจะไม่หยิบมันมากันเดี๋ยวเราจะใช้การ์ด common นะเน้น skill play เป็นหลักจะได้กระทืบมันนะโชว์ทุกคนเห็นนะครับว่าของดีเนี่ยมันเป็นยังไงทันแน่มาแล้วเหรอเอาวิ่งมาละผมวิ่งเข้าถ้ำกันเดี๋ยวนี้ผมปลอดภัยนะเขามีการ์ดอะไรบ้างอะมีลูกตา มี stun เขาเป็นคนมีความอดทนสูงนะผมบอกเลยวิ่งได้ทั้งวันนะคนเนี้ยวิ่งมันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่มึงยังไม่ลงมาต่อยกันจริงดิลงมาแล้วมาดิมา อะไรกันมาสึกะโอ้เปิดมาก็ได้เลือกเลยกู อุ้ย อุ้ยคิวแรกก็ด่าคิวแรกก็ล้อเลยอะร้องเดี๋ยวโอ้ยคิวแรกมันก็เอาเลยเว้ยการแม่งสวยเลยดิประเด็นอะ ชิบหายแล้วกูเจ็บจังเลยอะ คิวแรกก็ล้อเลยเหรอ โอ้ยคิวแรกก็ล้อเลยเหรอโอ้ไปดิเอาแล้วเขาทำไงครับวิ่งล้อดิ <laughs> ไอเจมันไม่มีการ์ดฮิวนะครับผมมีการ์ดฮิวอยู่ตรงนี้ผมจะได้เปรียบเลยซ้ำมึงเดินไปเหอะมันปูเสฉวนไปกูรอได้อยู่แล้ว กูไม่อยู่ให้มึงปั้มกูลงได้ไอ้เหี้ยกูกลัว มาดิมาดิเลือดมึงเต็มมั้ยนี่ซันเดนแม่งเกิดตรงไหนวะ ได้อยู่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  เหี้ยอะไรล่ะ คุยมึงตายไปไอ้เหี้ย
คายมอนูบลักวินอิทวิน
เขาบอกผมโชคดีนะชนะคือชนะครับไอ้เหี้ยไม่ต้องมาล้อโชคดี โหโหล วินิตวินนะฮะไม่มีนะฮะชนะเพราะโชคเหรอ กูนี่แหละคนกำหนดโชคไอ้เจ็ดแม่อร่อยจังหู้ไอ้เกมเหี้ยนี่คน toxic เนาะ Stop hiding <laughs> หยุดซ่อนแล้วเน้น come in เขาบอกว่าเลิกซ่อนแล้วครับ มึงก็เข้ามาดิเหี้ยก็กูชอบบ้านพักตากอากาศกูอะมึงเรื้อนใกล้ๆกูนี่มา วิฮิวอปาชวอล์กิงเย่ การที่เลือดนี่โกงมากผมบอกเลยดูเลือดมันขึ้นในเราโหโคตรอุบาทเลย <laughs> กด10ทีเลือดแทบเต็ม ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ ว้าวว้าวใส่เต็มข้อแล้วเต็มแข้งทะยานเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้รูโปโซรัวปาเรเตะเข้าแข้งไปแล้วครับโอ้โห ช็อตนี้บอสชาตรีให้เงินมากถึง1 ล้าน คอกูไปแล้ว <coughs> ให้กลัวคอกูไปทำอะไรเนี่ยโอ้คอนเทนต์มันมีค่าจริงๆเนาะ มาดิมาดิรอวิ่งไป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  วิ่งมาสงสัยคนนี้จะชอบ cardio นะครับต่อยเสร็จวิ่งหนีเลยอะ ไม่กลับมาเลย ไป cardio ไปวิ่งให้จ็อกกิ้งมันเหงื่อเสร็จนะจะได้กลับมาต่อยกันวันนี้ไม่ค่อยยืดเส้นนะครับต้องไปวิ่งก่อนมาต่อย เป็นนักมวยไงเป็นนักมวยมึงก็วิ่งนานจังเลยที่มึงกลับมาหากูได้มั้ง โอ้แบงซ่อนไปซ่อนมาอีกด่าเลยกูซ่อนเนี่ยมึงไงตัวดี ทำกูเลยทำกูเลย กูเองไงเหี้ย กูเองอะ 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 น้องไม่ต้องมาล้อการ์ดกูไม่ดีนะการ์ดมึงออกอย่างสวยเลยของกูนี่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ สวย สวย มาดิมาดิเขาน่าจะวิ่งอ้อมรอบรอแล้วครับรอวงบีบ จะรอฮิวนะถ้าผมปิดประตูทางเข้าเขาไว้ได้อะ เราก็รู้กัน นี่น่าสงสัยคือผมสามารถไปเหยียบตรงนั้นได้หรือเปล่า เฮ้ยจบเฮ้ยไอ้เหี้ยโง่แม่งไอ้กูต่อยแล้วว้าว3-5นะครับโอ้ยไม่ใช่3-5 bro stop hiding bro stop running เนี่ยพอแพ้ก็จะร้องนะพอชนะไม่ว่าอะไรก็จะล้อผมเหมือนเดิมต่อให้ผมแบบสุจริตชนมากแค่ไหนนะ คือแบบนี้มันก็ไม่ได้ผิดนะครับเราเล่นยังไงก็ได้ครับตามกติกาเกมตราบใดที่ยังไม่แฮกนะ แบบให้ผมเล่นแบบสุจริตชนมากกว่านี้นะสง่าผ่าเผยวิ่งใส่เลยไม่ได้วิ่งหนีเลยแล้วผมแพ้เขาก็จะล้อผมอยู่ดีนะเขาก็จะล้อผมว่าผมเนี่ยเป็นของก๊อปของปลอม คือแล้วพอกูเล่นงี้แล้วกูชนะมันก็เลยมีข้ออ้างในการแพ้ของตัวเองใช่ไหม ให้มันมีข้ออ้างไปนั่นแหละ จะได้ไม่เจ็บปวดเท่าไหร่ ตรงนี้นี่ปลูกดอกรักให้เลยนะ ดอกรักสลัดจะ เฮ้ยจุ๊บ สวย เลือดมันเยอะจังวะ อุ้ย ไป มึงออกข้างไปโอ้ไม่ออกว่ะชิบหายมันติดขอบ แม่งเอ้ยกูไปแล้ว เฮ้ยจุ๊บ โอ้ยวิ่งหนีกัน เลือดมันเยอะมากเลยทุกคนดูดิ ตั้ง200กว่าบ้าหรือเปล่าวะเฮ้ย โง่ รันเอ้าพอตัวเองวิ่งเนี่ย ไม่ด่านะไม่ว่าตัวเองนะไม่ว่าแบบ I am so running I'm bad running I'm runner พอคนอื่นวิ่งล้อ มันไม่ต่อยผมลงขอวะ เขาบอกว่าอีกรอบหนึ่งไหมนะครับผมก็เลยบอกว่าไม่ครับมันกาก นะครับนี่คือสิ่งที่เหมาะสมสำหรับ พวกกระจอกแล้วเอา easy ไปแดก เล่นกากไม่พอยังทำตัวอวดเก่งก็ด่าคนอื่นไม่ทั่วอีก นี่มันโลกเอ๋อระดับไหนนะครับเนี่ยหมอโอ้ ไอ้เหี้ยแล้วตอนแรกอะผมนึกว่าแม่งจะเก่งกว่านี้แม่งอวดอย่างเยอะอะแบบโอ้ไอ้เจปั๊ม win streak มึงเดี๋ยวกูตบแม่งให้หายเลยนะ มีล้อรันนง runner นะต้นยังล้ออะอะไรอะไรก็บ่นไปหมดต้นเกมเนี่ยเปิดเกมมาได้กอแรกชูคอใหญ่เลยกูนึกว่าจะเก่งไอ้เหี้ยกากชิบหาย เอาไปเลย3เหยียบ